วันที่7มกราคม2567เวลา19นาฬิกา55นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธรา,ารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมง สมเด็จพระนิษฐาาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG409 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการถึงท่าอากาศยานชาง,งีสาารณรัฐสิงคโปร์ในคุยเชียลอยอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกสองกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์ในสตีเฟนเชีย รองอธิบดีกรมพิธีการทูตและหัวหน้าฝ่ายรับรองเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณารัฐสิงคโปร์นางชลธีจันรัชกูลอุปทูตรักษาราชการชั่วคราวสถานเอกอัครราชทูตณส,สิงคโปร์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือฝ่ายทหารบกฝ่ายทหารอากาศซึ่งรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันฐานด้วยผู้มาเฝ้าทูลอองพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐานที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระรที่นั่งเสด็จพระรชดำเนินไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์จัดถวายเป็นที่ประทับแรมทรทัร์รวมการเฉพาะ